วันนี้มีงานผ้าป่าด้วยหลวงตาบอกรอรอบบ่าย โชคดีมากวันนี้มาถึงก็คือได้เจิมเลยครับ ไม่รับคิวแล้วหลวงตาไม่รับคิวแล้ว ไม่อาบน้ำมนต์ด้วยวันนี้มีผ้าป่า ลงทานเต็มวัด พี่ครับไส้กรอกฟรี ส้มตำฟรี ผมจะกินที่นี่ ก๋วยจั๊บ
สวัสดีค่ะ Boonsom family ค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปชลบุรีกันนะคะ ตามไปดูว่าเราจะไปทำอะไร ที่ไหนยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สมุทรปราการ น่าจะเลยกิ่งแก้วมาแล้วนี่สุวรรณภูมิแล้ว เราขึ้นมอเตอร์เวย์ยาวๆไปเลย จากนนทบุรีค่ะ เงินสด
ไม่ได้เปิด GPS ให้
นี่ค่ะวันนี้เราจ่ายแล้ว 80 บาทราคา80 บาท โอ้
ไม่
ไปยาวๆเลยค่ะ เราชอบวิวมันดีมากเลย
ไม่เหมือนบ้านเราเลยแต่มีสวนมะพร้าวเท่านั้นเลย ถ้ามีแต่ป่ายางก็บ้านเราเลย
สวนมะพร้าว มีต้นมะแตด้วยนะ
ไหนมาแต่
มีข้างหน้าไง
ใช่เลย
คนมาเยอะอยู่นะคะ อันนี้เราจะมาไหว้แม่ตะเคียน เราเจอมือไปแล้ว
โอ้ยยังมีอยู่ยังมีล่างยังมีเพราะว่าเราไม่มีตรงนี้สองตัวถูกแบบนี้ เนี่ยเออก็ดีเนี่ย เราจะต้องเรา ถูกเนี่ย ถูกอันนั้นไหวจะ แม่ไหวอันนี้ก่อนเดี๋ยวไหวแล้วค่อยมาเอาตรงนี้
อ่า
ไหวเก้าดอกก่อน มีหลายตัวแล้วในนี้ ไหวเก้าดอกแล้วก็วางนี้แล้วก็แม่ก็มา
อืม
เอาตรงนี้ โตเนาะ
มีแล้วนะคะทุกคน
มาวัดครับ มาเจิมแผ่นทองเจิมมือเจิมหน้าผากเจิมปากด้วย กำลังเจิม หลวงพ่อเป็นคนเจิม มาแต่เช้าครับมา ออกตั้งแต่เดินทางแต่ตี 4มาถึงนี่ก็7 โมงเกือบ8 โมง 7-8 โมง หลวงพ่อเจิมให้ เจิมเรียบร้อย ก็จะมีฝ่ามือ ปากหน้าผาก แล้วมี ไฟด้วย มีโรงทานนะครับ ข้าวกล่องส้มตำ ขนม อันนี้น่าจะเป็นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยังไม่นี่ ไปหาทำบุญก่อนพี่น้อง คนบ้านหลายครับ เราออกมาแต่เช้า มีส้มตำนะ ฝั่งนี้จะเป็นของขาย ข้างในจะเป็นของฟรี นี่อันนี้ขาย มี ผลไม้ด้วย <coughs> หมดประชาแล้ว มีของฟรีด้วย
หยิบเลยจ้าหยิบเลย หยิบเอาเลยค่ะ
ก็นี่
หยิบเลยได้ค่ะหยิบได้ค่ะหยิบเลย หยิบเลยค่ะ
โรงทานครับ โรงทานเยอะมากวันนี้โอ้โหของกิน เต็มวัดเลย มีแต่ของกินเพียบ ฝั่งนี้มาอีกแล้ว ขนมหนึ่งคันรถ น่าจะถูกหวยหลายหรืออย่างไม่รู้ครับคนเริ่มทยอยมาหลายแล้ว ขนมของกินเพียบใส่ไส้ นี่มันจะของ โรงทานฟรีเพียบเลยคนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ดูฝั่งนี้มั่ง <coughs> ฝั่งนี้กำลังมีไอศครีมกำลังมาตั้งครับ นี่ ขนมฟรีเพียบเลย ขนมฟรี กินไม่บาดไม่ไหววันนี้ นี่ก็ฟรีครับ นี่ดูส้มตำร้านนี้หน่อย เมื่อกี้กินไปแล้วส้มตำร้านหนึ่ง ไม่เท่าไหร่ ชิมร้านนี้
ตักเองเลยนะคะ
จะแซ่บนะครับพี่น้อง
อันนี้เผ็ดมากๆค่ะอันนี้ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากๆหรอกก็ประมาณ
เดี๋ยวมากิน เดี๋ยวท้ายคลิปเลย ขาย
เลือกสอบ
ของกินมากเลยครับวันนี้ โรงทานแบบเยอะมาก เต็มวัดเลยคนก็เริ่มทยอยมาแบบเริ่มเยอะแล้วผมบอกมาตั้งแต่ตี 4ครับ มาแต่เช้าพอดีได้เจิมพอดี วันนี้มีงานผ้าป่าด้วยหลวงตาบอกรอรอบบ่าย โชคดีมากวันนี้มาถึงก็คือได้เจิมเลยครับ ไม่รับคิวแล้วหลวงตาไม่รับคิวแล้ว ไม่อาบน้ำมนต์ด้วยวันนี้มีผ้าป่า โรงทานเต็มวัด นี่ก็ข้าวกล่องฟรี ส้มตำฟรี ยังไม่เสร็จ หลวงตาเอก หลวงตาเอกข้าวขาหมู
น้ำแข็งใบเตย
ไหน
เลขมันกลับหัวเลขมันกลับหัว
ไหน
นี่ไงเลขมันกลับหัว
ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อไม่ใช่มันเหมือนเลข8แต่มันขาดครึ่ง
อะไรเลขอะไรของเธอ
นี่ไงเห็นไหมเลข7มันมีเลข1 8 4
1703
มันเป็นเลข8แต่ว่ามันขาดออก
เลข3ศาลเจ้าแม่ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยเธอ ตอนนี้คิวเจิมไม่รับแล้วครับหลวงตาจะทำพิธีอะไรมัน ทำ มีงาน ด้วยมีงานผ้าป่าครับวันนี้ โรงทานเริ่มทยอยมาเต็มวัดเลยตอนนี้ คนก็เริ่มทยอยมาเหมือนกัน เรามาเช้าไงครับออกตั้งแต่ตี 4จากปากเกร็ด คนเริ่มทยอยมาเยอะ โรงทานเพียบ หาอะไรกินอีกดีกว่า อยากกินขนมใส่ไส้พี่น้อง ขนมใส่ไส้ มีมะม่วงด้วย เอามะม่วง มะม่วง ตี อันนี้อะไร เขามุ่งอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
ขนมจีน
มาหัวหน้ามา ได้ทั้งสองนี่อันนี้กินเหนือนี่กินใต้
เหรอ
แล้วแต่หัวหน้ากัน
น้ำยาอะไรอ่ะ
น้ำยาปลาค่ะปลานิล
อันนี้
ครับขอบคุณครับ
น่าจะเสร็จแล้วมั้งคะ
ส้มตำก็เยอะ หาของกินทั้งวันนะครับวันนี้ ตอนนี้ออกมาจากวัดครับมาที่ลานจอดรถ นั่งกินส้มตำ รถเยอะอยู่นะ รถเยอะมาก ข้างในอีกนี่เป็นตรงเมมเขา มีผ้าป่าครับวันนี้ หลวงตางดเจิม เริ่มเจิมอีกเวลา 11 โมงดีที่เราแบบมาเช้า มาถึงเราก็ไม่ได้รอคิวครับ เราเจอเข้าเจิมเลย สักพักเขาก็งดเพราะว่ามีผ้าป่า กำลังทอดผ้าป่าอยู่ครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน ชิมส้มตำดิ ร้านส้มตำเยอะมากครับโรงทาน ของกินเพียบเลย เอาขนมจีนมาด้วย เป็นไงแล้วว่ารสจัด
ตำไทย
ตำไทยเหรอ ไม่ใช่ปูปลาร้าเหรอ
ขึ้นมา
เรามาต่อที่ ขอพรพระพิฆเนศ ปางนั่งสวยสุข เคียนเตี้ยนี่คือที่ปล่อยเต่า ปลาเต็มเลยครับ ปลาเพียบเลยอ่ะแต่เป็นหนองอะไรเนี่ย มันแต่ผักเต็มเลย ปลาสวาย ปล่อยพระพิฆเนศ นี่คือ ต้องจุดธูปด้วยใช่ไหม ของชอบ
ธูปกับเลขธูปให้ปักที่กระถางนะครับ ให้ปักที่
อยู่กลางทุ่งครับ มา วัดหลวงตาเอกครับ ขากลับก็เลยมาแวะ ไหว้พระพิฆเนศ วัดหลวงตาเอกคนเยอะมาก วัดอะไรไม่รู้วิมุตติวรารามอะไรสักอย่าง ปลาเยอะมาก เป็นหนองธรรมชาติ เลยทำเป็นที่ปล่อยปลา รกมาก แล้วก็ทำเป็นเวิ้งไว้ตรงกลางเอาไม้กั้นไว้ ปลาก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ปลาอะไรปลาสวายมั้งเนี่ย ปลาสวายเต็มเลย มีเต่าด้วยเต่า เขาปล่อย แล้วก็ไม่ไปไหน แล้วก็จับไปนี่ วนไปวนมานี่แหละ บรรยากาศเหมือนตรงนี้เป็นอะไรเก่าๆสักอย่างครับเป็น ล้างมาแล้ว แล้วมีพระพิฆเนศองค์นี้ คนก็มาเยอะ กลางทุ่งนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาทำบุญ วัด หลวงตาเอก แล้วก็มาไหว้ขากลับ พระพิฆเนศไม่รู้ที่ไหนนะ วันนี้มาเจิม หน้าผากเจิมปากเจิมฝ่ามือ หลวงตาเอกวัดวิมุตติอะไรสักอย่างนี่แหละ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย